เก้ามหัศจรรย์ก้าวที่สองที่จะพาพวกคุณนะคะ เมื่อคุณไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐคุณจึงสามารถไปสู่โลกภายนอกที่คุณต้องการได้คุณว่าจริงไหมคะ ถ้าวันนี้เราอะค่ะมีโรครุมเร้ายังมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ยัง ไม่ได้มีความสุขมากพอยังไม่ได้ คือถ้ากายมันไม่มีความสุขอะค่ะกายและใจมันไม่มีความสุขอะค่ะมันไปต่อยากบนโลกใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยอยากให้เรื่องนี้เป็นก้าวที่สองของเก้ามหัศจรรย์นะคะเป็นวันที่สองเป็นก้าวที่สองของเก้ามหัศจรรย์ ครูจะสอนพวกเราแบบง่ายๆนะคะแบบง่ายๆแล้วทำได้แบบสบายๆเลย มนุษย์เราเกิดมา มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยกันทั้งนั้น ปวดไมเกรนปวดท้องประจำเดือนความดันเบาหวานไขมัน โรคลำไส้ โรคภูมิแพ้ อะไรอีกที่คนนิยมนิยมโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน อันนี้พูดแค่โรคเบสิกนะคะอันนี้กำลังพูดเรื่องโรคเบสิกยังไม่พูดเรื่องโรคไตโรคตับโรคปอดโรคมะเร็งโรคอะไรแบบอย่างนี้นะคะ คุณลองนึกภาพดูเนาะ มนุษย์เรามีสิ่งนี้ค่ะ ที่ใจมันไปยึดไปเกาะ เมื่อไหร่ที่หมอบอกว่าเราเป็นความดันใจเรามันไปยึดไปเกาะทันทีเลยว่าฉันเป็นความดันฉันทุกข์ เมื่อไหร่ที่หมอ ยื่นคำประกาศสิทธิ์บอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะ ระยะที่สี่เป็นระยะที่รักษาไม่หายแล้ว ใจเราไปยึดไปเกาะกับคำว่าคุณเป็นมะเร็งนะระยะที่สี่ทันทีเลย คุณว่าจะมีสักกี่คนคะถ้าไม่ใช่พี่ช้องนางจะมีสักกี่คนคะที่ต่อสู้กับมะเร็งระยะที่สี่แล้วกลับมาแข็งแรงได้ขนาดนี้คุณว่ามีกี่คน ระยะที่สี่คือระยะสุดท้ายแล้วนะคะคือหมอไม่รับแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกครั้งอะค่ะที่เราได้ยินว่าคุณเป็นอันนั้นนะคุณเป็นอันนี้นะ คุณเป็นโรคไตนะคุณถึงระยะต้องฟอกไตแล้วนะคุณเป็นโรคตับแข็งนะตับคุณสูญเสียนู่นนี่นั่นคุณเป็นโรคนั้นโรคนี้ แน่นอนค่ะในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เราเอาใจเราไปยึดไปเกาะไปติดกับคำเหล่านี้แน่นอน ทีนี้แหละ ให้ไปสังเกตตัวเอง ไม่ว่าเราจะไปทำมาหากินอะไร โรคพวกนี้มันจะกวนใจเราตลอดเลย เพราะใจเราอะไปยึดไปเกาะมันว่าเราเป็นสิ่งนั้น หมอบอกว่าทำงานหนักไม่ได้นะ ห้ามกินเผ็ดห้ามกินเค็มห้ามกินเปรี้ยวห้ามกินของดอง ทุกอย่างมันถูกสั่งห้ามจิตเราก็ไปจับทั้งหมดเลยทีนี้วิตกกังวลกินอะไรก็ไม่ได้เกิดอาการผอมแห้งแรงน้อยต่อสู้โรคไม่ไหวตายอย่างเครียด เพราะอะไรคะ ครูอยากเอาเรื่องนี้ค่ะเหมือนเป็นเรื่องที่ไกลตัวพวกคุณนะคะถ้าคุณฟังดีๆคุณอาจจะแบบไม่อยากฟังสิ่งที่ครูพูดแต่ครูอยากจะบอกว่านี่คือสิ่งที่มันอยู่ในตัวเราหรือใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะ ใกล้ตัวเรามากที่สุด ถ้าวันนี้ค่ะเรามีธรรมะเล็กๆไม่ต้องเยอะไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเวอร์วังเหมือนใคร ไม่ต้องปฏิบัติจนแบบเหนื่อยครูไม่ได้หมายถึงการปฏิบัติจนเหนื่อยเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ครูกำลังพาคุณนะคะก้าวสู่ก้าวเล็กๆแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยทางรอดกูแค่นี้เองเหรอเฮ้ยกูเจอแล้วทางรอดอย่างเงี้ยค่ะ กูหามาทั้งชีวิตนี่เองเหรอคือทางรอดอย่างเงี้ยค่ะ คุณลองนึกมองย้อนกลับไปจริงๆสิ ครูเป็นคนที่ หมอไม่รับผ่าแล้วนะคะ เพราะมันผ่าตัดต่ออีกไม่ได้แล้วมันไม่สามารถผ่าตัดต่ออวัยวะเทียมอีกได้เลยนะคะ แน่นอนครั้งแรกเราจิตตกเป็นเรื่องปกติ เฮ้ยเราจะอยู่ได้อีกนานไหมวะ เราอยู่ได้กับยาต้องกินยาตลอดชีวิตนะอ่าแล้วยาเป็นกำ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  เราแค่กลับไปมองย้อนแล้วถามตัวเราอะค่ะว่าเราผ่านมาถึงวันนี้ได้ยังไงครูกล้ายอมรับนะคะครูมาจากคนที่ปฏิบัติธรรมไม่เป็นเลย ครูมาจากคนที่ทำบุญเป็นอย่างเดียวก็คือทำบุญทำทานเป็นไปวัดอะค่ะไปวัดทุกวันพระ ทำบุญเอาเงินใส่ซองเอาเงินใส่อ่ากล่องเอาอะไรประมาณนี้ค่ะครูจะเน้นทางด้านนี้นะคะ ครูจะเน้นทางด้านนี้แต่เอาเข้าจริงอะค่ะในเรื่องของการปฏิบัติอะไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องนะคะ เคยมีพระบอกครูว่า ชีวิตครูอะจะ ผกผัน เป็นตายเท่ากันให้ครูอะค่ะไปบวชพราหมณ์น่าจะเก้าวันหรืออะไรค่อยครูจำไม่ผิดนะคะบวชพราหมณ์คือใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวอะค่ะครูถึงขั้นหัวเราะนะคะเพราะชีวิตครูไม่เคยคิดว่าแบบโอ๊ยคนอย่างฉันเหรอจะไปบวชพราหมณ์อะไรแบบนี้ค่ะคนอย่างฉัน